สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมเคยซื้อดินถุงมาใช้ไหมครับ นะคิดว่าหลายท่านพี่น้องเราหลายท่านหลายคนนะครับที่อยู่ในเมืองเนาะ FC พี่น้องเรานะที่อยู่ในเมืองที่อยากจะ ปลูกผักปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกไม้ดอกปลูกต้นไม้ก็คงจะเคยใช้บริการในการซื้อดินถุงมาใช้ นะครับผมเองก็ซื้อเหมือนกันท่านผู้ชม นะเพราะว่า ดินบริเวณที่บ้านผมเนี่ยมันเป็นดินถม แล้วก็ดินลูกลัง ปนกับพวกหินพวกกรวด ก็จะเป็นต้องซื้อดินถุงมาเหมือนกัน นะเพื่อที่เราต้องการที่จะได้ดินมาเอามาใส่หลุมปลูกเอามาใส่แปลงปลูก นะครับเอามาใส่โต๊ะปลูกอะไรก็แล้วแต่ให้มันมีดิน นะครับ ดินมันมีประโยชน์อย่างไรต่อพืช นะที่หลักๆของมันก็คือช่วยให้พืชได้ มีที่ยึด มีที่พยุง รากมันจะได้ไปเกาะไปยึด ลำต้นมันจะได้ไม่โอนไปเอ็นมาหรือล้มนะครับ เพราะนั้นนี่คือหน้าที่ของดินต่อพืช ส่วนอื่นๆนั้นมันก็ จะเป็นอาหารเป็นอะไรต่างๆนั้นมันเดี๋ยวเราก็เติมลงไปนะครับหน้าที่หลักๆของดินเลย นะที่มีต่อพืชก็เพื่อให้ดินได้ ให้พืชได้ยึดเกาะ นะเพื่อให้พืชได้ยึดเกาะ นะครับต้นมันจะได้รากมันยึดเกาะต้นมันก็จะทรงตัวอยู่นะครับ พี่น้องหลายท่านคงมีปัญหาเรื่องซื้อดินมาแล้วเอามาปลูกแล้วมันไม่งาม ปลูกแล้วมันไม่ขึ้น นะพืชไม่โตไม่สวยต้นเหลืองต้นแคะแกน นะปลูกไปแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นก็ ดินก็แน่น เราก็ไปบ่นโทษว่าดินนี่ไม่ดีเจ้านี่ไม่ดีเจ้านู่นไม่ดี หนักก็ไปอีกบางคนโทษที่มือตัวเอง โทษว่ามือร้อน ปลูกอะไรไม่ขึ้น นะครับปลูกอะไรไม่ขึ้นผมนี่หนูนี่ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยครับอาจารย์ นะครับปลูกอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามือหนูร้อน คนอื่นนี่ครับปลูกยังไงก็เป็นนะครับ นะปลูกอะไรก็เป็นนะหลายคนก็ทักผมมาว่ามือเย็นอย่างนะ ปลูกอะไรก็งามไปหมดนะครับ วันนี้จะมาเฉลยแล้วก็แนะนำวิธี การปรุงดิน ดินถุงปรุงอย่างไร นะวันนี้ คลิปนี้จะตั้งชื่อว่าดินถุงปรุงอย่างไรเดี๋ยวมาดูวิธีการเตรียมการเรื่องดินครับท่านผู้ชมครับมาชมกันครับ ท่านผู้ชมครับเวลาเราซื้อดินถุงมา ก็ดินถุงเขาก็จะมีการ ผสมส่วนผสมต่างๆอยู่แล้วก็บรรจุถุงมาขายให้เรา3กระสอบร้อย4สอบร้อย5กระสอบร้อยก็แล้วแต่ นะครับแต่ว่า เมื่อเราซื้อดินถุงมาเนี่ย เราก็จะต้องมาปรุงเพิ่ม มาเพิ่มมาเติมครับ ปุ๋ยมาเพิ่มมาเติมอะไรลงไปนะครับเพื่อให้ดินที่เราจะไปปลูกพืชผักเนี่ยมันได้มีอาหารมีแร่ธาตุมีสารอาหารให้พืชเราได้กิน มันจะเจริญเติบโตดีนะครับท่านผู้ชม ก็เหมือนเราไปซื้อ น้ำพริกแกง เผ็ดน้ำพริกอะไรต่างๆมาจากตลาด เนาะ เราก็มาตำเครื่องอะไรเพิ่มเข้าไปเพื่อให้รสชาติมัน ได้เข้มข้น เนี่ยท่านผู้ชมครับ ดินถุงข้างในเขาก็จะมีถุงพลาสติก รองอีกชั้นหนึ่ง นะเมื่อเราเทดินออกมา ก่อนที่เราจะไปปลูกอะไรก็ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเอาไปปลูก นะครับบางเจ้าเขาก็จะเป็นดินละเอียด นะที่มันดำๆนี่มันก็จะปนไปด้วย แกลบดำเนาะเราก็ไปเห็นว่ามันเป็นดินดำดีนี่ มันน่าจะ มีธาตุอาหารเยอะ นี่ก็จะเป็นดินล้วนๆก็จะมี ขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับนิดๆหน่อยๆปนมา ก็เห็นมีเปลือกข้าว ปนมาบ้างนะครับก็คงจะมีอะไรมาก เมื่อเราได้ดินถุงมาอย่างนี้แล้วก่อนที่จะไปปลูกอะไรท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมมี แกลบหมักอยู่ที่บ้าน ท่านผู้ชมก็ใส่ลงไป ดินหนึ่งถุงเราก็กะเอานะครับท่านผู้ชม ก็ใส่ลงไปอยากให้มันร่วนซุยมากก็ใส่สักหนึ่งกระมัง นะ สักหนึ่งกระมังนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับถ้าผู้ชมนี่ขาดไม่ได้เลย นะเรื่องของปุ๋ยหมัก วันนี้ผมเอาปุ๋ยหมักขี้วัว นะขี้วัวหมักท่านผู้ชมเนี่ยดูมันร่วนซุย หลังจากที่มันเป็นก้อน นะมันเป็นก้อน นะครับมันเป็นก้อนเราไปหมัก นะครับโดยการกระบวนผ่านโดยการน้ำ เมื่อมันหมักผ่านไปเดือน2เดือนมันก็จะร่วนซุยอย่างนี้ ผมก็จะใช้ ปุ๋ยหมักขี้วัว ผสมลงไปด้วยนะครับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ ผสมลงไปด้วย ก็ ใส่ประมาณ เอานะท่านผู้ชม เราก็อย่าไปใส่เยอะว่าปุ๋ยบางทีมันเค็มเกินบางทีเราจะปลูกอะไรอะ ปลูกพืชอะไรเราก็ต้องดูก่อน อันนี้มันบอกไม่ได้ว่าต้องใส่เท่าไหร่ท่านผู้ชมก็ต้อง กะเอานะครับกะเอานะครับ ดินหนึ่งถุงเราอาจใช้ปุ๋ยหมักสัก1 กิโล นะแกลบหมักอะไรต่างๆสัก2 กิโลอย่างเงี้ยถ้าจะคิดเป็นปริมาณนะครับ ก็กะเอานะครับ ผมนี่ก็ใช้วิธีกะเอา เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วท่านผู้ชม นะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้เราก็เอา ดินที่เรา ซื้อเข้ามา เอามาผสมกับ แกลบที่เรามี นะครับผสมกับปุ๋ย ผสมจนให้มันเข้ากันได้ที่แล้ว นะครับให้มันเข้ากันได้ดีแล้ว แล้วเราค่อยเอาไปปลูกพืชผักท่านผู้ชม นะ เอาไปปลูกพืชผักถ้าอยากให้มันร่นซุยเยอะพวกแกลบหมักเยอะๆนะครับแกลบหมักเยอะๆมันก็จะทำให้ดินเราโปร่ง เนาะดินเราโปร่งเราร่นซุยนะครับ ครับก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ในเรื่องของการเตรียมดินถุง ต้องปรุงอย่างไร ถ้าท่านผู้ชมมีอย่างอื่นอยากจะเติมลงไปอีกก็เติมได้ นะครับ มี ใบพวกก้ามปูที่เราหมักอยากจะเติมก็เติมได้ท่านผู้ชม มีอย่างอื่นก็เติมได้ นะครับที่ผมมาทำให้ท่านผู้ชมดูนี่ก็ไม่อยากจะทำ ไม่อยากจะใส่หลายๆอย่าง นะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมไป ทำตามท่านผู้ชมก็ต้องไปสรรหา เสาะหาวัตถุดิบที่ผมใส่ อันนู้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีนี่ก็หาไม่ได้โอ้ยากเหลือเกินไม่ทำแล้ว นะครับผมก็พยายามจะทำให้มันง่ายๆ นะ ดินถุงที่เราซื้อมาอย่างน้อย ก่อนจะปลูก เอามาเทใส่กระมัง ถ้าไม่มีอะไรสักอย่างต้องมีหนึ่งอย่างก็คือปุ๋ยหมัก ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักอะไรก็แล้วแต่ต้องเอาปุ๋ยหมักเติมลงไปก่อนท่านผู้ชมครับเพราะว่าดินที่เราซื้อมาเขา คงไม่เติมปุ๋ยให้เรามาอย่างเต็มที่ นะเพราะว่าถ้าเขาใส่อย่างเต็มที่เขาก็จะขาดทุน เขาขาย4ถุงร้อย5ถุงร้อย3ถุงร้อยอะไรต่างๆเนี่ย นะตกถุง20กว่าบาทเนี่ยท่านผู้ชมคิดดูถุงดิน ถุง20กว่าบาทมันจะไปมีคุณค่าอาหารอะไรมากมาย เราจะไปโทษคนขายก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเขาขายดินปลูกไม่ได้ขายปุ๋ย นะครับเขาเขียนว่าดินปลูก ดังนั้น ดินปลูกมันจะดีมันจะสมบูรณ์มันจะมีธาตุอาหารครบอะไรต่างๆเราก็ต้องมาปรุงเพิ่มเติมอีก นะครับมาปรุงเพิ่มเติมเลย ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดู แปลงหน้าบ้านของผมเนี่ยกว้างก็50เซนยาวก็ เกือบ 15-16 เมตร ผมก็ต้องใช้ดินปลูกเยอะ ซื้อดินปลูกมาเกือบครึ่งลำรถนำมาเทดินปลูกลงไปก่อน นะเทดินปลูกแล้วก็ มาเติมปุ๋ย นะเติมปุ๋ยจนเต็ม จนครบจนเต็มแปลง แล้วก็มาพรวนนะพรวนให้มันเข้ากันอันนั้นเรียกว่าการผสมในแปลง นะครับหลังจากพรวนอะไรเสร็จเนี่ย แปลงหน้าบ้านของผมตรงนั้นก็ ปลูก ครั้งแรกก็ปลูกพวกดอกดาวดอกไอ้คุณนายตื่นสาย ปลูกดอกคุณนายตื่นสายเสร็จ ปลูกไปได้หมดรุ่นแล้วก็ถอนออก นะครับถอนออกแล้วมาปลูกพวกดอกดาวกระจายหรือดอกคอสมอส ปลูกเป็นรุ่นที่สอง การจะปลูกรุ่นที่หนึ่งเสร็จรุ่นที่สองผมก็ต้องเอาปุ๋ยไปเติมอีก ปุ๋ยไปเติมแล้วก็เริ่มปลูกพืช ชนิดที่2ก็ปลูกพวกดอกคอสมอสหรือดอกดาวกระจาย จนเราปลูกจนมันโตจนเราได้ชื่นชม ดอกมันงามเต็มที่แล้วมันก็แก่ แก่ก็ถอนออก พืชชนิดที่3ที่ผมปลูกที่ผมเตรียมดิน ไว้แต่แรกเนี่ยก็ปลูกตะไคร้ นะตะไคร้นี่ก็ ไปซื้อตะไคร้มาจากตลาดตะไคร้แก่ๆ แล้วก็ซื้อมามัดหนึ่ง 20-30 บาทเป็นมัดใหญ่ก็เอามาแช่ไว้แช่น้ำไว้ นะครับแช่น้ำไว้ 4-5 วันมันก็ออกรากนะออกรากก็เอาตะไคร้ไปปลูกมันก็ตัวนี้ก็งามเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู นะครับว่า ตะไคร้ที่ปลูกหน้าบ้านเนี่ยมันงามขนาดไหนไปชมกันครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นพืชชนิดที่3ก็คือตะไคร้ท่านผู้ชม นะครับที่มาปลูกในแปลงนี้ หลังจากที่ได้ซื้อดินถุงมาแล้วก็มาเทลง ทับไปในดินเดิม ดินเดิมท่านผู้ชมก็จะเห็นด้านหน้าว่ามันจะเป็น ดินลูกลังนะครับดินอัดบดเป็นหินเป็นกรวด ก็เอาทับดินเดิมลงไป แล้วก็เพิ่มเติมด้วยการเติมปุ๋ย นะครับเติมปุ๋ยหมักที่ผมได้ทำ เติมปุ๋ยหมักลงไป ก็มีการพรวนดิน ตะไคร้ก็สวยงามมากครับท่านผู้ชมแต่ละกอท่านผู้ชมดูได้เลยครับเนี่ย นะครับความงามของตะไคร้ มันไม่เกี่ยวกับมือนะครับท่านผู้ชม นะท่านผู้ชมที่ยังติดยึดว่า มือเย็นมือร้อนมันไม่เกี่ยวกับมือร้อนนะท่านผู้ชม มันอยู่ที่การเตรียมดินและการปรุงดินนะครับอยู่ที่การเตรียมดินและการปรุงดิน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องในเรื่องของการ ปรุงดินหรือการเตรียมดินถุง ดินถุงปรุงอย่างไรก่อนที่เราจะไปปลูกนะครับ ถ้าเตรียมตามที่ผมบอกรับรองพืชผักของท่านก็จะงามนะครับแต่ที่สำคัญก็หลังจากที่เราปลูกไปแล้ว ก็ต้องเติมปุ๋ยให้เขาด้วยนะครับปลูกไปสักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วก็เติมปุ๋ยไปเรื่อยๆคอยเติมปุ๋ยเป็นระยะระยะใส่ทีละน้อยๆแต่ใส่บ่อยๆพืชผักของเราก็จะมี ธาตุอาหารนะครับไปบำรุงต้นของเขาก็จะได้สวยงาม ดังที่ผมได้ปลูกตะไคร้ ไว้หน้าบ้านให้ท่านได้ชม สำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องเราบ้างนะครับในเรื่องของการเตรียมดินปลูกนะครับก่อนที่เราจะปลูก นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ